จังหวะนี้120 บาท Y 3ตัวสวยๆมา 2,400 กับอีก60 บาทคุณผู้ชมคูณ6คูณ6ไม่ไหลนะครับแต่ว่าก็ได้อยู่ครับคุณผู้ชมได้เราได้มา 2,400 นะเมื่อกี้นี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boy and the Gang ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2ของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์2นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับมาลองเล่นนะครับเว็บใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นเว็บที่ผมแนะนำนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจนะครับอยากจะลองเล่นนะครับเว็บนี้นะครับมีโปรดีๆนะครับมากมายนะครับรวมถึงเกมนะครับที่ให้มีให้เลือกเล่นนะครับมากมายเช่นกันนะครับสามารถนะครับแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับหรือว่ากดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะ จังหวะนี้เราลุ้นเข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชม จังหวะนี้17 บาทนะครับ อ่ะ24 บาทคุณผู้ชม โอเคปีไปที่41 บาทนะครับวันนี้ทุนอยู่ที่ประมาณตีกลมๆก็500 บาทนะคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับสามารถแอดมาได้นะครับที่ @084WGHQQ นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เช่นกันนะครับโอเคครับคุณผู้ชม ไปลุยกันต่อนะครับวันนี้ bet 20 บาทนะคุณผู้ชมทุนอยู่ที่ประมาณ500นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเว็บใหม่นะครับจะแจกดีหรือเปล่านะครับสำหรับในวันนี้นะครับโอเค มาแล้วคุณผู้ชม โอเคครับมาแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับมาไหมโอ้โหคุณผู้ชมเหลือโอกาสอีก2ช่องนะครับ โอกาสอีก2ช่องสวยๆคุณผู้ชมได้เข้าฟรีเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคโอเคได้อยู่คุณผู้ชมสวยๆครับมา10 free spin วอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชม โอเค ไปลุยกันดีกว่านะครับ โอเคครับจังหวะนี้20 บาทนะคุณผู้ชมวาย1ตัวคูณ4มาอีก88 บาทครับคูณ6ว่าไงคูณ6โอ้โหคูณ6ไม่เข้าคุณผู้ชมปิดไปที่100กับอีก8 บาทนะครับ โอเคลุยกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โหเหลือ6ครั้งแล้วครับตอนนี้ หมุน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 ยังไงครับเนี่ย โอเคครับ48 บาทคุณผู้ชมวาย2ตัวไหลลงมาไหลลงมา อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม สงสัยจะเป็นที่เน็ตผมนะครับ ขออภัยด้วยคุณผู้ชมเน็ตช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไหลมาเถอะไหลลงมา ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาโอ้โหนานไปมั้งเนี่ยหลุดไหมเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชมอ่ะโอเคมาแล้ว348บาทคุณผู้ชมวาย1ตัวมาอีก36บาทนะครับโอเคไหลไหมโอ้โหคูณ10ไม่ไหลคุณผู้ชม big win ไปนะครับเท่าไหร่เอ่ย big win ไป400กับอีก32บาทครับคุณผู้ชม โอเคโอเคโอเค ไปครับโอกาสเหลืออีก5ครั้งนะคุณผู้ชม ยังไงเอ่ย มาหน่อยมาหน่อยโอเคจังหวะนี้12บาทวาย1ตัวคูณ4มาอีก24บาทนะครับคูณ6ว่าไงคูณ6มาอีก6บาทคุณผู้ชมคูณ10คูณ10ไม่เข้าอีกแล้วคุณผู้ชมปิดไปที่42บาทนะครับเมื่อกี้นี้โอเคลุยกันต่อดีกว่า แต่ว่าเรื่องของฟรีเกมนี้เป็นเรื่องของดวงจริงๆนะคุณผู้ชมบางคนได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะครับโอเคจังหวะนี้คูณ4ก็ไม่เข้าคุณผู้ชมปิดไปที่6บาทนะครับเบาๆไปอ่ะเรามาดู total win กันครับคุณผู้ชม total win ไป588บาทนะครับคุณผู้ชม โอเค ผมเพิ่ม bet ดีกว่าคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำไรมา200บาทนะครับอ่ะจังหวะนี้ win ไป15บาทคุณผู้ชม ไปหมุนไปเรื่อยๆครับวันนี้ยาวๆนะครับ ทุน500จะได้กำไรไหมวันนี้อย่าลืมติดตามรับชมให้จบด้วยนะคุณผู้ชมโอเค ไหลลงมาไหลลงมาโอ้โห ไม่เข้าคุณผู้ชมแต่ว่าได้มา27บาทวาย1ตัวไหลไหมโอเค40บาทนะครับจังหวะนี้คูณ3ว่าไงคูณ3ไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงมาจริงคุณผู้ชม37บาทนะครับ50ตังค์คูณ5โอ้โหคูณ5ก็ไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่100กับอีก5บาทนะครับโอเคจังหวะนี้30บาท คูณ2มา200บาทคุณผู้ชมโอเควาย1ตัวนะครับคูณ3มา45บาทคุณผู้ชมคูณ5คูณ5มา125บาทนะครับโอเค ปิดไปที่400บาทถ้วนๆคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถือว่ายังกำไรอยู่นะครับจากทุนตั้งต้นของเราคือ500บาทนะคุณผู้ชมโอเคครับจังหวะนี้150บาทวาย1ตัวมาอีก140บาทสวยๆคูณ3มาอีก135บาทคุณผู้ชมคูณ5ไหลไหมโอ้โห คูณ5ไม่ไหลนะครับปิดไปที่425บาทครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมอีกแล้ว3ช่อง3ช่องโอ้โหช่องแรกผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมเหลือ2ช่องสุดท้าย2ช่องโอ้โหช่องสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม สุดท้ายและท้ายสุดมาไหมโอ้โห น่าเสียดายมากคุณผู้ชมอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ Super Slot 5G นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ นะครับหรือว่าต้องการสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชม โอเคเราไปดูเกมกันต่อนะครับตอนนี้ก็ แล้วก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะคุณผู้ชมแตกดีอยู่นะครับโอเคจังหวะนี้50 บาทนะครับมาอีก75 บาทคุณผู้ชมแต่ว่าวายมา2ตัวอย่างนี้มาอีก150 บาทสวยๆคูณ5โอ้โหคูณ5ไม่เข้าคุณผู้ชมปิดไปที่1ปิดไปที่302 บาทนะครับโอเค ไป ดูเกมกันต่อจังหวะนี้7 บาท 50 ตังค์โอ้โหเบามากคุณผู้ชมคูณ2ว่าไงโอ้โหคูณ2ก็ยังไม่เข้านะครับ โอเค คลิปนี้ใครทุนน้อยก็สามารถดูได้นะครับเพราะว่าเราสตาร์ททุนแค่500 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ลุยกันต่อจังหวะนี้15 บาทคุณผู้ชมคูณ2คูณ2ไม่เข้าคุณผู้ชมแต่ว่าหน้าสวยจริงๆนะครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าเสียดายนะครับไม่เข้าคุณผู้ชม โอเค อ่ะจังหวะนี้3ช่องเหมือนเดิม3ช่องเหมือนเดิมมาไหมโอเคสวยคุณผู้ชมได้การันตีแน่นอนนะครับ เรามาลุ้นอีก2ช่องกันมาไหมมาไหมมาไหมโอเคสวยๆคุณผู้ชมแล้วก็ตกลงมาอีก1อันเสียบแจ่มๆเลยโอเค สวยจัดครับ12ครั้งแน่นอนครับคุณผู้ชม2 บาท 50 ตังค์แต่ว่าเราได้ฟรีสปินมา12ครั้งนะครับสวยๆคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับรอบนี้จะเป็นยังไง30 บาทโอเคมาอีก190 บาทสวยๆไหลไม้คูณ6ครับผมคูณ6มาอีก225 บาทคุณผู้ชมโอเคคูณ10มาอีก150 บาทนะครับโอเคมาไหลอีกไหมโอ้โห ปีไปที่595 บาทคุณผู้ชม โอเคอยู่จังหวะนี้15 บาทคุณผู้ชมวาย1ตัวโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชม หน้ามาดีแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ อ่ะ100 บาท วาย2ตัวคูณ4มาอีก290 บาทครับคุณผู้ชมคูณ6คูณ6มาอีก45 บาทเบามากคุณผู้ชมคูณ10ว่าไงโอ้โหคูณ10ปิดไปที่435 บาทนะคุณผู้ชมโอเค เหลืออีก8ครั้งนะครับอ่ะจังหวะนี้50 บาทวาย2ตัวคูณ4มา60 บาทนะครับคูณ6ว่าไง คูณ6ไม่เข้าคุณผู้ชมปิดไปที่110 บาทนะครับโอ้โหน่าเสียดายจัดเลยเอาหน่อย อ่ะจังหวะนี้60 บาทนะคุณผู้ชมคูณ4โอ้โหคูณ4ก็ไม่เข้านะครับ อ่ะเหลือ6ครั้งถ้วนคุณผู้ชมจังหวะนี้120 บาทวาย3ตัวสวยๆมา 2,400 กับอีก60 บาทคุณผู้ชมคูณ6คูณ6ไม่ไหลนะครับแต่ว่าก็ได้อยู่ครับคุณผู้ชมได้เราได้มา 2,400 นะเมื่อกี้นี้ตีทั่วๆนะครับโอเค โอเคมากๆคุณผู้ชมโอเคไม่กล้าวินไปนะครับโอ้โหแจ่มจัด เท่าไร super mega win ไปที่ 2,500 กับอีก80 บาทนะคุณผู้ชมโอเค แจม ถือว่าแจมเลยครับคุณผู้ชมโอเคไหลต่อไป เหลือโอกาสอีก5ครั้ง โอเคครับจังหวะนี้ Y 3ตัวอีกแล้วคุณผู้ชม อ่ะมา740 บาทสวยๆ Y 2ตัวไหลไหมโอ้โหไม่ไหลครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรโอเคครับ ได้มา770 บาทนะคุณผู้ชม เหลือ1ครั้งแล้ว last free spin จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแต่ตอนนี้เราลุ้นตรงนี้ก่อนได้มา80 บาทคุณผู้ชมมา last free spin สุดท้ายและท้ายสุดโอ้โหไม่เข้านะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรครับถือว่า คุ้มค่านะครับ total win ปา 4,600 กับอีก45 บาทนะคุณผู้ชม 4645 เลขสวยๆนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปในวันนี้นะครับทุน500นะครับบวกมา 5,000 นะคุณผู้ชมถือว่าสวยมากๆนะครับใครอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับสามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับ สามารถแอดเข้ามาเป็นครอบครัวบอย แอนด์เดอะแก๊งด้วยกันได้นะครับรวมถึงใครนะครับที่อยากจะได้สูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้เช่นกันนะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ